เงียบเลยอะ
เฮ้ย เออว่ะ
เฮ้ยเครื่องนิ่มจัดอะ
โอ้โห
เสียงเครื่องเปลี่ยนเลยอะ
อืม อ๋อ ร้อน
กราบสวัสดี
แหม
มิตรรักแฟนเพลงช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมวันนี้พี่จะมาซ่อมรถได้ทุกคนแต่เป็นรถที่พี่ไม่เคยซ่อมมาก่อนเลยก็ไม่คิดที่จะได้ซ่อมด้วยนั่นคือ รถตุ๊ดๆใช่วันนี้ทุกคนพี่จะมาซ่อมรถตุ๊ดๆนะครับซึ่งรถตุ๊ดๆเนี่ยก็ไม่ใช่ของใครที่ไหนของไอ้น้องชายแล้วนั่นเองแม่งสรรหาซื้อรถมารอบที่แล้วก็ซ่อมรถไม่ยายมันไปนี่รถตุ๊ดๆรอคิวอีกแล้วเฮ้ยคุณเงี้ยแม่งไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาซ่อมตุ๊กๆไปวันนี้เดี๋ยวซ่อมไปด้วยแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยเพราะว่าซื้อมาไม่ได้รีวิวเลยว่ามันเป็นเครื่องอะไรเกียร์อะไรเป็นรถอะไรเพราะคันนี้ไม่ใช่เครื่องเดิมก่อนอื่นเดี๋ยวเอารถเข้าร่วมก่อนแม่งเช็ครายการมาร้อยกว่ารายการอะที่มันต้องทำอะสำหรับสามล้อคันนี้ไป
แล้วตุ๊กตุ๊กเหรอ
เลย
เร็วๆร้อน
มุ่นแหละ
ใครอยาก น้องๆอยากรู้แล้ว
รถแรงไหม อ่ะ โอเค
เหมือนแก๊สว่ะ
รถใช้แก๊สครับเครื่องมันยังไม่ร้อนมันก็จะประมาณนี้แหละรถคันนี้นะครับเป็นรถตุ๊กๆสามล้อนะครับเป็นเหมือนแก๊สมากเลยแก๊สที่มันเหม็นเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ไอ้นี่ที่จูนเดี๋ยวเราจะจูนแก๊สไปนี่เจ้าของรถมันอยู่นี่ยังไม่ได้บอกมันเลยว่าวันนี้เราจะรื้อตุ๊กๆนะครับ
เห็นไหม อะไร อืม
รถคันนี้เป็นป้ายเหลืองทะเบียนราชบุรีเครื่องยนต์เป็นไดฮัตสุหกหกศูนย์ไปเดี๋ยวก่อนอื่นเริ่มรื้อเลยดีกว่า เดี๋ยวถอยออกไปตรงนู้นหน่อยดีกว่า ถอยถอยถอย
ไหนจะซ่อมอะไรจะซ่อมชิ้นไหนชิ้นแรก
ก่อนอื่นกวาดรถก่อนนะรถสกปรกมากเลยซื้อรถมาก็เป็นภาระกู
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน
อะไรอะช่างซ่อมตุ๊ตุ๊ แล้วแล้วที่แห้งๆไม่ซ่อมอยากจะซ่อมในน้ำไม่ขับลงไปในคลองเลยล่ะ
โอ้โหกูอยากจะรู้ว่าถ้ายกขนาดนี้มันจะคว่ำไหมไงตอนนี้ไม่คว่ำ
ไม่คว่ำเดี๋ยวผมขึ้นเขาโจมผมสั่งวินไว้แล้ว
จริงเหรอวะ
เออ
นี่
คุณคุณจะทำ
วินนี่ตัวแพงกว่าตุ๊กตุ๊กอีกบอกให้
เฮ้
เฮ้
ย
ย
เดี๋ยวคว่ำ
เฮ้ย
ไม่คว่ำนี่เขาเรียกว่า balance center
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวกูซ่อมให้ก่อนมึงจะเอาไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮ้ยมันดีว่ะยก
พี่ทำไม
คือแบบขึ้นขึ้นไม่แรงข้างเดียวเปลี่ยนล้อฝั่งนี้เสร็จโยกมาฝั่งนี้ไอ้น้อง
อ่า
เออเออ
เฮ้ยโยกมาไม่ล้มหรอกมั้ง
พี่ว่าถ้าเกิดแรงๆอ่ะล้ม
ไหนเฮ้ยไม่ล้มหรอกหนีดิตุ๊กตุ๊กทับตายเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาดูก่อนเลยเดี๋ยวไอ้สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับคุณลูกค้าท่อน้ำนะครับแข็งหมดแล้วนะครับมึงอย่าโยกไปมาทำไมเล่า
อันนี้มันแข็งเหมือนเหล็กเลยนะครับ
ไม่ใช่ครับมันเป็นพลาสติกครับไอ้เหี้ยแข็งโป๊กอันนี้เหล็กครับ
อันนี้ ผมว่า
ท่อน้ำทั้งหมดเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยว
ขอเป็นท่อน้ำซันว่า
ได้ฮะ
เฮ้ยทำไมคอยมันร่วงมางี้วะ
ล่วงล่วงเดี๋ยวต้องยึดเนี่ยอันนี้ก็หลุดเนี่ยหลุดหมดเลย
โอ้ยเฮียขับแรงจัดอ่ะ
ตรงนี้ หมดเลยเดี๋ยวเรายึดกลับให้หมดเลยแล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอ่ะโอเคเดี๋ยวไล่เช็คแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าตุ๊กตุ๊กเป็นอะไรบ้างนะ ฮะ
ทำไปถึงไหนแล้วครับ
<laughs> ช่างไม่เคยทำตุกๆช่างก็จะงมๆหน่อยนะครับยังหาที่ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้เลย
ฮะ เฮ้ยจริงๆอ่ะ
จริงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยังหาที่ถ่ายไม่ได้เลยอันนี้เรื่องจริงเลยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่มุมไหนเหมือนกันกำลังงงงงงงนั่งอยู่นี้มาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เหรอ คุณนัดรถไว้กี่โมงเนี่ยฮะคุณต้องเลื่อนแล้วแหละ
ตรงไหนต้องบอกลูกค้าเลื่อนแล้วแหละเพราะว่าช่างกำลังงมอยู่ เอฟ ซี คนไหนที่ใช้สามล้อแล้วใช้เครื่องไดฮัตสุหกหกศูนย์นะครับคอมเมนต์มาหน่อยรูถ่ายน้ำมันเครื่องมันอยู่ไหนเห็นแต่กองแต่ไม่เห็นรูถ่าย เฮ้ย
เฮ้ยช่าง
ทำอะไรอ่ะ
ลูกค้าคุณลูกค้า
เมื่อกี้ว่าจะโทรไปพอดีเลยอ่ะ
คุณลูกค้าครับ
ทำอะไรอ่ะ
ผมหารูถ่ายน้ำมันเครื่องไม่เจอครับไม้วัดน้ำมันเครื่องผมก็ไม่เจอครับ ผมไม่รู้ว่าจะเติมน้ำมันกี่ลิตรดีครับช่างต้องใส่ต้องถามอาการกูแล้วครับ
ก็มันออกมาเท่าไหร่ก็ใส่มาเท่านั้นแหละครับช่าง
ไอ้เหี้ยเราจะรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยวันนั้นเจออยู่เลยไม้วัดอ่ะ
ไม้วัดเหรอสงสัยซิ่งจัดไม้วัดหล่นหายไปแล้วทุกคนนี่ให้เจ้าของรถมาดูเองเลยมึงหาอะไรให้กูทำงานให้มันยากทำไมเนี่ย
กูทำงานให้มันยากทำไมเนี่ย
ได้แต่ร้องไห้ในใจ
No! อ้าวเจอแล้ว อันต้องแสบหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำมันเครื่องใส่กิ๊กเลย
อืมมันเครื่องใส่กิ๊กเลย
มันเครื่องดีมากครับน้องๆ
แต่ก็ ก็เปลี่ยนไปเถอะเพราะว่าเราเซ็ตร้อย
อืม
โอเคเจอแล้ว
บอกแล้ว
เฮ้ย ใครจะไปมองเห็นวะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ยากระดอหมา
โอเคเรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่เราหาไม้วัดน้ำมันเครื่องมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเราก็เจอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องได้แล้วเดี๋ยวไปซื้ออะไรกันก่อน ได้กองมาแล้วจัดเป็นกองยาวเลย
กองยาวก็เอาเนี่ย
เอา เร็ววงลำวงลำวง
เฮ้ยกองยาวหน่อยเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาอีกแล้ว
นี่อันนี้เป็นกองโซซ่ากองของมันไม่มี
กอง อืม
คุณจะใช้ก่อนไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมถ้าใส่แล้วมันจะยื่นออกมาหน่อย
เดี๋ยวลากดินมันก็สึกหมดไปเองแหละใช่ปะมันก็จะสึกสั้นเหมือนอย่างนี้
พอใส่แล้วไม่รู้มันจะยื่นขนาดไหนแต่พี่ว่ายื่น เฮ้ย พอใส่แล้วกูว่ายื่นว่ะ
ไหนใส่ดิ
นี่ เห็นไหม
หรือพี่ก็ไอ้นี่เอาดิ
เห็นไหมมันยื่นลงมาเห็นไหม
พี่ก็ทำแข้งกันให้ผมดิ
เห็นไหม ฮะ
ทำแข้งกันให้ผมดิ
โอ้โห เอาไม่เอาเอาเงี้ยใส่เข้าไปก่อน
เดี๋ยวเอาไปล้างด้วยนะครับช่าง
ได้ครับผม
คาแคร์สปาอัดฉีดห้องเครื่อง
ได้ ได้
นะฮะพ่นกันสนิมด้านล่าง
ได้ ได้
นะฮะ
อันนี้อันนี้จะขันให้แน่นเลยขันให้ผม
ขันให้ขาดฮะจะขันไม่กะแกะแล้วมั้งฮะ เป็นครั้งแรกของช่องเลยนะฮะที่ซ่อมตุ๊กตุ๊กโชว์เนี่ย
อ่ะ น้ำมันเครื่องประมาณกี่ลิตรครับ
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยเลยสามลิตรเอง
โอเค
เช้าเช้ากินข้าวยังหลง
น้ำมัน เบอร์ที่เราใช้ครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ
โอ้โหเหี้ย
ไฮโดรซิน
สัตว์สายออกตูดเลยเนี่ย
แล้วก็นอกจากน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะเรายังมีน้ำยาหล่อเย็นผลิตภัณฑ์จากไฮโดรซินอีกเหมือนเดิมเดี๋ยวเติมหม้อน้ำด้วยครับผมเอออ่ะนี่เติมไฮโดรซินลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ท่อน้ำนะครับระบบท่อน้ำเป็นไงใส
มองไม่เห็นเลยมันเป็นรูขนาดนี้
ใส่เข้าไปบึกบึกบึกนั่นไงกูว่าแล้วไง
ไม่มีเหรอ
มันมีถ้าลินดีๆมันก็ไม่หกหรอก เฮ้ย มันได้แล้วนะแต่หน้ามันทิ่มนะอ่ะโอเคสองลิตรก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเพิ่มอีกกี่ลิตรมาเดี๋ยวพี่ได้ประกอบสายยางนะครับทุกคนตัดสายยางใส่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยยาวแค่นี้พอป่ะ
ไป
ไหน
เอาท่อน้ำบ้านมา
มันมันใกล้ไปเปล่า
แล้วต่อเดี๋ยวต่อท่อน้ำบ้านไปด้วยเลย
เออ
คุณ
ว่า
แล้วเวลาเติมแล้ว
เติมอะไรจ๊ะ
น้ำยาหล่อเย็น
ของ
ไฮโดรซินเติมลงไปเป็นไงครับคุณลูกค้ารถเราเดินทางเราต้องใช้ของดีเท่านั้น
อันนี้น้ำยาหล่อเย็นตุ๊กๆนี้จะใส่กี่ขวด
ก็เดี๋ยวใส่ไปสองขวดก่อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงแล้วก็เติมขวดที่สามเข้าไปใช้สามขวดโอเค เดี๋ยวเราใส่เรียบ
เจ้าของรถมาดูแล้ว
รอแป๊บนึงลูก เดี๋ยวเราใส่ให้เต็มหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวอร์มเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกัน
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วใส่น้ำเสร็จแล้วทำไมจะติดเครื่องดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
นี่ค่าติดเครื่องเหรอ
เงียบเลยอะ
เฮ้ยเออว่ะคุณมาดู
ใส่น้ำมันเครื่องไปยังอ่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ดูไม้วัดยังอ่ะ
ดูแล้วใส่เพิ่มอีกครึ่งลิตร
หรอส่งที่ครึ่งเองเหรอ
เออนิ่มเลยอ่ะ
หรอ อืมไม่
เฮ้ยเครื่อง
เครื่องดี
โอ้โห
นิ่มจัดอ่ะ เสียงเครื่องเปลี่ยนเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ
มา
อืม
แล้วดูเดินนิ่งดิ ได้จะได้ เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบแล้วก็ไปลองวิ่งดู
Eighty thousand impressions later.
คุณ
ครับ
ทำอะไร
กำลังจะล้างรถส่งลูกค้าเดี๋ยวจะต้องล้างให้เลี่ยมเลยเดี๋ยวลูกค้ามารับรถพ่อ ลูกค้าจะมารับรถแล้ว
แล้วทำไมไม่เอากระทงอากาศมันรองไว้น้ำกระจายหมดแล้วพี่ชาติฮะทำไมไม่อาบ
พ่อไม่เคยเข้า car care แบบด่วนเหรอเขาต้องล้างคราบทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างอีกรอบหนึ่ง
ดูสินะ
ทำไมเหรอ
มึงล้างตรงนี้ไปแฉะตรงโน้น
เอาหน้าโอ้
ล้างให้เอี่ยมนะโอ้โหดูขี้ลงขี้ดินเต็มเลยเนี่ย
แม่งใช้รถไม่มีการรักษาเอามาซ่อมนี่ต้องมาเข้า
นี่ นี่คุณเอา
car care กูอีก
อ้าวเป็นไงเสร็จยังเนี่ยลูกค้ามารอแล้วเนี่ย
ฮะ เสร็จแล้วใช้ Crazy Car เช็คก่อน
วันนี้เราไปเที่ยวเราจ้างรถตุ๊กๆไปไหมคะควายไหมคะ
น้องรถเสร็จยัง ขวาพี่
ควายไหมคะ
ไอ้สัตว์
พี่คะ
ไปครับไป
ควายไหมคะพี่
ใส่ใส่ตรงเนี้ยใส่ตรงเนี้ย
ไปครับไป
ไปเลยค่ะ
ไป
ที่เราที่รัก
ไอ้สัตว์รถกูเสร็จแล้วไป
โอ้โห
ผู้โดยสารมาแล้วรถเสร็จพอดี
เอ้ยแม่ไป
โอ้ยเหี้ย จะเปียกจะกี่โอ้ยเที่ยวแรกเลยวันนี้กว่าจะได้
เอ้ยไป เร็วแรกเลย
อะไร
มาครับพี่ชายไปไป
ไม่ได้เปิดค่ะเที่ยวแรกของวันนี้ค่ะ ไอ้สัตว์คนขับตกใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้ทันป่ะแล้วก็ทันป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
มึงลงมาเคลียร์กูก่อน
คนคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ
มึงลงมาเคลียร์กูก่อน
ตอนเนี้ยขึ้นรถมาก่อน
มึงลงมาเคลียร์กูก่อน
ขึ้นรถมาขึ้นรถเร็วเฮ้ยเร็วไอ้น้องเร็วไอ้น้องขึ้นรถไอ้น้อง
มึงลงมาเคลียร์กูก่อน เอาไป
ไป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  อะไร
ถึงแล้วค่ะพี่ขาถึงแล้วค่ะแจกขา
ถึงไหมอ่ะลงก่อน
เออ
ลงก่อนลงก่อนโอเค
โอเค รถใช้ได้รถใช้ได้
เออ
ไม่แรงว่ะ
เฮ้ยยกล้อเลยอ่ะเอ๊ะไปลองนี่ใช้ได้ป่ะทำให้แล้ว
เออ มึงนี่แม่งจะได้จะได้
ไปเดี๋ยวให้เจ้าของรถมาไปลองก่อนไป อันนี้ใช้น้ำยา Crazy Car เช็ดเลยนะครับรถเนี่ยเงาขนาดนี้ กูล้างให้เลี่ยมๆดูมัน เบา โอ้โห ดูมันดูมัน
ไอ้สัตว์จะลงมานะ
โอ้โหแบนโค้งมาแบบโคตรแรงเลยว่ะได้ว่ะ
กูล้าง
ทำอะไรมาก็โคตรแรงเลยพี่โอ้โหโคตรแรงเลยพี่
มันแรงได้ขนาดนี้วะ
โอ้โห ไอ้ตัวทวงหลังรู้งานด้วย
เดี๋ยว ไอ้ตัวทุ่งหลังไม่นั่ง เป็นไงเครื่องแรงไหม
ได้เลย
ขัดยางหน่อยขัดยางหน่อย
โอ้โห เดี๋ยวจัดให้ตอนนี้เช็ดสีอยู่
โอ้ยางไม่ดำเลย เออใช้ได้ใช้ได้
น้ำยา Crazy Car ครับผมสั่งได้ในเพจ Crazy Car นะสนใจไปสั่งกันได้เลยน้ำยาเช็ดรถเช็ดยาง
เราพร้อมออกทริปแล้ว
พร้อมแล้วรถ
ใครอยากให้เราไปที่ไหน
ตอนนี้ท่อยางเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
เฮ้ยนิ่มมากเลยนะ
ระบบทุกอย่างเรียบร้อย
นิ่มมากเลยนะเฮ้ยมันเบาโคตรรีบอ่ะ
พร้อมซิ่งใช้ได้พร้อมใช้
เยี่ยม ขอบคุณมากครับ
ส่งมอบรถเรียบร้อย
ใช้ยางกันด้วย
ยัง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 ไม่ดำ
ทีหลังมึงไม่ต้องหารถอย่างนี้มาให้กูซ่อมอีกนะเหนื่อยชิบหาย
ไปพี่น้องเราไป
ไปเรือเรือ
พายเรือกันดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมีแค่นี้
ซื้อ
นี่ไง
มีมีตังค์แค่ครึ่งลำ